แต่รากไม่ใหญ่เท่า
อันนี้ ก็ต้องเอาแค่นี้แหละ หัวแหละ เนี่ยหนอมันใหญ่อย่างเงี้ยมันอ้วน
ก็มาช่วยกันขุดแล้วก็ไปล้างทำความสะอาด ที่นี่ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็รวมกลุ่มกันว่าชั่งได้กี่โล ตามที่ลูกค้าสั่ง ทำความสะอาดแพ็คถุงไปเลยถุงละบางรายเขาก็สั่ง10 20บางรายก็สั่งไปทำกินเองคนละ3 โล 5 โลอะไรเงี้ย ที่นี่เราก็ทำแบบหั่นแล้วก็แบบเชื่อมอย่างนี้ไปด้วย ลูกค้าเขาเจอเขาก็เอาไปเลยบางรายเขาก็ขี้เกียจไปทำใหม่ มันก็อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ
ก็ดีเป็นรายได้พอได้ค่าน้ำค่าไฟ
<laughs> รายได้อาชีพเสริมนิดๆหน่อยๆอยู่ก็เถ่าทิ้งเฉยๆ
<laughs> ได้ค่าน้ำค่าไฟ
พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเรานะครับ ก็ได้ใช้โอกาสนี้นะครับใช้วิกฤตเป็นโอกาส คือน้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเนี่ยมันลดลงนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นส่วนตื้นเขินเนี่ยก็จะมีบัวซึ่งขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นในส่วนของพี่น้องในพื้นที่ในละแวกนี้เนี่ยก็ใช้โอกาสนี้นะครับมาทำการเก็บรากบัว ก็ซึ่งก็เป็น อาชีพและก็ความรู้ดั้งเดิม นะครับ โดยเฉพาะสรรพคุณทางยาก็มีหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระบบการ ขับถ่าย ไม่ว่าจะการคลายเครียดหรืออะไรต่างๆนะครับ ใช้เป็นของหวานของรายได้ ดังนั้นนะครับจึงเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ที่จะเอาไปทำเป็นของต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราก็ได้มีการร่วมสนับสนุนส่งเสริมนะครับ ให้ก่อให้เกิดรายได้เป็นกลุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางท่านนายอำเภอนะครับ ก็ ให้ทางพัฒนาชุมชนนะครับ มาสนับสนุนหาแนวทางในการ ช่วยเหลือในการประกอบอาชีพทางเลือกอีกทางหนึ่ง ร่วมกับทางเทศบาลของเราครับ ครับส่วนนี้เราก็ร่วมกับทางอบจ.โดยท่านนายกอบจ.นะครับ ท่าน ยลดาหวังสุภกิจโกศลและก็สจ.ในพื้นที่รวมทั้งเครือข่ายเพจพื้นที่ของโนนไทยนะครับ เรื่องเล่าชาวโนนไทยที่นี่โนนไทยนะครับ ที่ ร่วมกันประสานความร่วมมือในการที่จะหาช่องทางและก็หาตลาด ให้กับพี่น้องประชาชนในการเพิ่มรายได้ เพิ่มศักยภาพ เพิ่มคุณภาพ และก็ให้เพิ่มรายได้ ให้อย่าง เต็มประสิทธิภาพนะครับ และก็เป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่ายครับ การหารือร่วมกันในการที่จะพัฒนาและก็แปรรูปผลิตภัณฑ์ ในการที่จะหาแนวทางในการวางจำหน่ายสินค้า นะครับ เพื่อให้ได้ราคานะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราสามารถดำรงอยู่ได้